เช้านี้อากาศเย็นสบายๆ นะครับ อยู่ที่ไร่มณีศรเขาใหญ่ เคยมาครั้งหนึ่งละ อันนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้รู้สึกว่ายังดอกทานตะวันยังบานไม่เต็มที่นะ ยังไม่เบ่งบานไม่เต็มที่ มาเช้าหน่อยเพราะว่า กำลังจะมุ่งหน้ากลับอุดร แต่ว่ามาพักอยู่ที่เขาใหญ่ วันนี้ก็จะไปอุดร ดอกทานตะวันนะครับ เยอะ เยอะมากออก แต่ว่ายังดูแล้วยังไม่เต็มที่ 100% แต่ว่าดอกใหญ่ๆ เนี่ย เห็นเยอะมากแล้วก็สวยงามนะ ท้องฟ้าสวยจริงๆ วันนี้บรรยากาศสุดยอดเลย จ้ะ <laughs> ลมพัด ลมพัดแบบเย็นสบายๆ ตอนแรกนึกว่าจะหนาวมากนะ เราเอาเสื้อกันหนาวมาด้วย แต่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ไม่ถึงกับหนาวมาก เพราะว่าแดดส่องแดดจ้า ถ้าเราขึ้นมาข้างบนอ่ะ เราจะเห็นวิวสวยมาก แต่ว่าไม่ขึ้นดีกว่า ลงลำบาก บรรยากาศยามเช้ากำลังดีเลยนะครับ คนไม่เยอะ ดีไม่ต้องแย่งพื้นที่นะครับ ในการถ่ายภาพในการเก็บมุมสวยๆ นะครับ ดูดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่มาก <laughs> สวยมาก ดอกใหญ่จริงๆ อันนี้เมล็ดน่าจะใหญ่นะเนี่ย เสียดายไม่ได้ดูนกนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเช้าๆน่ะมันจะมีนกแขกเต้า หรือว่านกแก้ว จะเยอะเลยนะครับ เป็นหมื่นๆอ่ะ ลงมากินเมล็ดทานตะวัน แต่มาไม่เห็นเลย เสียดายมาก